สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นกันที่ สาม คณะนักวิจัยมจพ.แถลงข่าวความสำเร็จจากโครงการวิจัย รถมินิบัสไฟฟ้าคันแรก เชื่อมต่อการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ศาสตราจารย์ดรธานินทร์ สินจารุ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ หรือมจพ.กล่าวแสดงความชื่นชมยินดีความสำเร็จงานวิจัย รถมินิบัสไฟฟ้าสำหรับระบบขนส่งสาธารณะระบบรอง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทีมนักวิจัยมจพ.ทั้ง สาม คณะ พัฒนาองค์ความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในประเทศเกิดประโยชน์แก่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการส่งเสริมและผลักดันให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยและทีมนักวิจัยมจพ.ในการสร้างสรรค์ผลงานรถมินิบัสไฟฟ้าคันนี้ โดยเฉพาะสกสวที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ และบริษัทเชิดชัยคอร์ปอเรชั่นจำกัดที่ร่วมกันพัฒนาจนกระทั่งเกิดเป็นต้นแบบรถมินิบัสไฟฟ้า
ผลงานวิจัยนี้เป็นผลงานนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัย จะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็เป็นการส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ประเทศของเรามีความก้าวหน้าและมีความ เจริญรุ่งเรืองในด้านรถ อี วี นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับ ที่สนับสนุนและผลักดันให้สถาบันการศึกษานำพาในนวัตกรรมด้านนี้ครับ เรายังมีการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ผู้ที่ขึ้นรถมีแอปพลิเคชันผ่านมือถือติสามารถติดต่อกับผู้ขับ แล้วก็สื่อสารกันได้ว่าขณะนี้รถอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่ทางผู้วิจัยได้พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นใช้เอง แล้วก็จะได้รู้ว่า รถ ขณะนี้มีผู้โดยสารเต็มหรือยัง พอที่จะรับ ผู้โดยสารได้สักกี่คน แล้วกำลังจะวิ่งไปไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาใช้ในกรณีนี้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้รถมินิบัสไฟฟ้าเราเราทำเองตั้งแต่คัสซีนะครับ เป็นผลงานของคนไทยล้วนๆนะครับ ตั้งแต่คัสซีจนกระทั่งถึง ส่วนประกอบของรถยนต์ทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจว่าคนไทยเรามีฝีมือไม่แพ้กับต่างชาตินะครับ แล้วก็ประกาศตัวเป็นผู้นำทางด้านรถมินิบัสไฟฟ้าให้กับสังคมชาวโลกได้เป็นที่ประจักษ์ในผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
รองศาสตราจารย์ดรกัมปนาทเทียนน้อย ผู้อำนวยการสำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมจพ.ได้กล่าวว่า รถมินิบัสไฟฟ้าคันแรกนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมในเทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ของทีมนักวิจัย มุ่งหวังให้เกิดการใช้ประโยชน์รถมินิบัสไฟฟ้าเพื่อตอบสนองความต้องการการเดินทางเข้าสู่ระบบขนส่งสาธารณะของนักศึกษาบุคลากรและประชาชนและเชื่อมต่อการเดินทางในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยและพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างสะดวกสบายและมุ่งมั่นขยายการให้บริการเดินรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดิน รวมไปถึงการให้บริการเดินเรือในคลองสายต่างๆเชื่อมต่อโครงข่ายการเดินทางล้อรางเรือให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อเพิ่มทางเลือกการเดินทางให้กับประชาชนได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น รวมไปถึงส่งเสริมและผลักดันให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยยุทธสัมภวคุปต์ที่ได้รับทุนสนับสนุนสกสวได้กล่าวถึงรายละเอียดต้นแบบรถมินิบัสไฟฟ้าคันนี้มีขนาด เจ็ด เมตรจำนวน สิบแปด ที่นั่งรองรับการใช้บริการของผู้พิการสามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการประจุไฟฟ้า หนึ่ง ครั้งด้วยความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่สำคัญสามารถรองรับการอัดประจุไฟฟ้าได้ถึง สาม รูปแบบได้แก่ ดี ซี เอ ซี และแบบไร้สายค่ะ
โครงการนี้นะครับก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ต้องการนำเอาองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งทุกๆคณะเนี่ยให้เกิดบูรณาการนะครับในการสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับ อี วี คันนี้นะครับเป็นหนึ่งในนวัตกรรมของมจพนะครับ ที่โดยหัวหน้าโครงการนะครับ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร ชัยยุทธนะครับ เป็นหัวหน้าโครงการที่ได้ดูแลกำกับในการสร้างรถคันนี้นะครับ เพื่อให้เกิดโดยรถคันนี้เนี่ยครับเรามองว่าเราต้องการจะทำเป็นลักษณะระบบขนส่งระบบรองนะครับ เพื่อรองรับจากมหาวิทยาลัยในเดินทางไปยังขนส่งต่างๆ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านรถไฟฟ้านะครับรถ เรือนะครับ หรือว่าขนส่งทางบกอื่นๆนะครับ เพื่อให้เกิดขึ้นโดยองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเราเองนะครับผม
อ๋อจริงๆจริงๆเอ่อเราอย่างอย่างที่เคยพูดไปครับว่าตัวรถคันนี้ที่เราทำเนี่ยเราเราจะทำให้มันเป็นระบบขนส่งสาธารณะแบบระบบรองรองระบบรองหมายถึงเราก็ต้องมีการเชื่อมต่อกับระบบหลักเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ประโยชน์ก็คือบุคลากร นักศึกษาของมจพรวมถึงประชาชนที่อยู่บริเวณรอบรอบบริเวณมหาลัยอะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยในการที่จะเชื่อมต่อจากระบบหลักไปจนถึงอ่ากับกับกับสถานที่ต่างๆนะครับโดยรถคันนี้ที่เป็นระบบรองครับผม